ชาวรัสเซียหันมาสนับสนุนปูตินหลังเดือดร้อนจากมาตรการแซงก์ชันของฝ่ายตะวันตก ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียในขณะเป็นประธานการประชุมผ่านวิดีโอลิงก์จากบ้านพักรับรองในเขตโนโวโอกโยโวนอกกรุงมอสโกเมื่อสิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทั้งนี้ปูตินกำลังได้รับความสนับสนุนมากขึ้นจากชนชั้นกลางของรัสเซียเนื่องจากมาตรการแซงก์ชันของฝ่ายตะวันตกทำให้คนเหล่านี้รู้สึกว่าตนเองนั้นตกเป็นเหยื่ออย่างไม่เป็นธรรม โดยทางฝ่ายตะวันตกได้วาดหวังว่าการใช้มาตรการแซงก์ชันอย่างกว้างขวางชนิดที่ไม่เคยทำกับใครมาก่อนจะช่วยบั่นทอนความสนับสนุนของสาธารณชนของชาวรัสเซียที่มีต่อเครมลิน ทว่ามันกลับกำลังก่อให้เกิดผลในทางตรงกันข้าม ซึ่งชนชั้นกลางของรัสเซียจำนวนมากต่างรู้สึกว่าพวกเขาได้รับการปฏิบัติจากฝ่ายตะวันตกอย่างไม่เป็นธรรมและในเวลานี้กำลังหันมาหนุนหลังปูตินเหมือนเหมือนกับสมาชิกจำนวนมากของผู้คนในชนชั้นกลางที่มีฐานะมั่งคั่งของรัสเซีย ลิต้า อูเกียมาน ผู้มีอาชีพเป็นโปรดิวเซอร์ผลิตงานโฆษณามีแนวความคิดคัดค้านต่อต้านวลาดิมีร์ปูตินบุรุษเหล็กแห่งเครมลินมาอย่างยาวนาน แต่ทว่าที่ทางตะวันตกได้ดำเนินการแซงก์ชันเพื่อลงโทษหลังจากที่ปูตินได้ตัดสินใจในการส่งกองทหารบุกเข้ายูเครนตอนช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้เปลี่ยนแปลงความเห็นของเธอเกี่ยวกับผู้นำรัสเซียคนนี้แบบจากหลังตีนเป็นหน้ามือเลยทีเดียว เธอก็ได้กล่าวว่าฉันเพิ่งเปิดหูเปิดตาตัวเองสาวใหญ่วัย สี่สิบสอง ปีนี้ได้บอกว่าเธอนั้นยกย่องสรรเสริญประธานาธิบดีรัสเซียว่ากำลังปกป้องประเทศชาติจากการถูกนาโต้เล่นงาน โดยทั้งนี้ฝ่ายตะวันตกได้ประเคนใส่รัสเซียด้วยมาตรการแซงก์ชันชุดแล้วชุดเล่าอย่างชนิดไม่เคยปรากฏพบเห็นกันมาก่อนเพื่อลงโทษปูตินที่ได้เปิดการรณรงค์ทางทหารต่อยูเครน ซึ่งปัจจุบันโปรตะวันตกทำให้มีผู้คนจำนวนมากซึ่งรวมไปถึงพลเรือนด้วยก็ถูกสังหารไปนับเป็นพันๆหมื่นๆคนที่ต้องกลายเป็นคนพลัดถิ่นอพยพจากบ้านเรือนตัวเองก็มีจำนวนกว่า สิบเอ็ด ล้านคนไปแล้ว พวกมหาอำนาจฝ่ายตะวันตกวาดหวังว่าการแซงก์ชันเหล่านี้จะช่วยบั่นทอนความสนับสนุนของสาธารณชนต่อชาวรัสเซียที่มีต่อเครมลินให้อ่อนลงมาอีกทว่าก็มีผู้สังเกตการบอกว่าการลงโทษเหล่านี้ซึ่งกำลังทำให้ทางรัสเซีย เสื่อมทรุดย่ำแย่ แต่กลับก่อให้เกิดผลในทางตรงกันข้ามในหลายๆด้านด้วยกัน หลังจากที่รู้สึกช็อกและรู้สึกไม่อยากจะเชื่อเลยในตอนแรกๆสมาชิกจำนวนมากของชนชั้นกลาง ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกนิยมตะวันตกอย่างเช่นกูเอียมานก็ต่างรู้สึกว่าพวกเขาได้รับการปฏิบัติจากฝ่ายตะวันตกอย่างไม่เป็นธรรม และในเวลานี้กำลังหันมาเชียร์และหนุนหลังปูตินมากขึ้น ซึ่งมาตรการแซงชั่นระลอกในล่าสุดนี้กระหน่ำเล่นงานใส่ชาวรัสเซียโดยรวมอย่างไม่มีการจำแนกแยกแยะด้วยกันที่ทำให้พวกเขานั้นสูญเสียทั้งสัญญาข้อตกลงที่ทำเอาไว้กับพวกบริษัทต่างประเทศ การเดินทางไปพักผ่อนในยุโรปบัตรเครดิตที่เป็นแบรนด์วีซ่าและแบรนด์มาสเตอร์และการเข้าถึงการแพทย์ของฝ่ายตะวันตกในตอนที่ปูตินได้ส่งทหารบุกยูเครนในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ อูเกียมานกำลังทำงานโฆษณาที่เพิ่งจะเสร็จอยู่แล้วชิ้นหนึ่งให้แก่บริษัทยูเครนแห่งหนึ่ง เธอก็รู้สึกหวั่นไหวมากในตอนแรกและต้องการที่จะบริจาคช่วยเหลือกองทัพยูเครนด้วยซ้ำ แต่ต่อจากนั้นเธอก็ใช้เวลาสองสัปดาห์ไปในการคิดทบทวนและรับฟังพวกนักประวัติศาสตร์และพวกผู้เชี่ยวชาญในด้านภูมิรัฐศาสตร์และก็ได้กลายเป็นผู้สนับสนุนปูตินคนหนึ่งไปเลย โดยได้กล่าวว่าคนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถยอมรับสงครามได้หรอก มันกำลังทำให้ฉันปวดร้าวมากเหมือนแตกออกเป็นเสี่ยงๆเลย แต่นี่เรากำลังพูดถึงอธิปไตยของรัสเซียนะและผลของมันจะออกมาอย่างไรก็ยังไม่มีความชัดเจนแน่นอน แต่ปูตินไม่มีทางเลือกเลย นอกจากจะต้องบุกเข้ายูเครนเพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองพวกเราจากพวกแองโกลแซกซอน เธอก็ยังได้เล่าต่อไปว่าผลจากมาตรการแซงก์ชันคราวนี้ทำให้เธอสูญเสียลูกค้าชาวต่างประเทศที่เธอมีอยู่ไปหมดเลย ขณะที่งานซึ่งทำกับลูกค้าภายในประเทศก็ไม่มี ได้กล่าวว่าเรากำลังถูกปิดล้อม เธอบอกและกล่าวต่อไปว่าเธอได้หวนกลับมาทบทวนไตร่ตรองสิ่งต่างๆที่ถือว่ามีคุณค่าสำหรับเธอเสียใหม่ ไม่มีโคคาโคล่าและ ไอโฟน แล้วก็มีสิ่งที่เป็นคุณค่าแห่งการดำรงอยู่อีกด้วย ในการทำให้ชาวรัสเซียกลายเป็นปีศาจร้ายตามการสำรวจเมื่อเร็วๆนี้โดยเลวาดาที่เป็นสำนักทำโพลอิสระในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ตอบคำถามสำรวจได้บอกว่าพวกเขายอมรับและเห็นชอบกับผลงานของปูตินพุ่งลิ่วๆขึ้นมาจากระดับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการสำรวจเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว กระนั้นก็ยังมีนักสังคมวิทยาจำนวนมากทักท้วงว่าโพลเหล่านี้ไม่ได้ให้ภาพที่เป็นกลางปลอดจากอคติเนื่องจากเป็นการสำรวจความคิดเห็นในช่วงที่เกิดการสู้รบขัดแย้งทางการทหาร ซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์ทางทหารทางการนั้นในทางสาระสำคัญแล้วก็ ถูกถือว่าผิดกฎหมาย ทั้งนี้หลังจากที่มีการรณรงค์ในการทางทหารในยูเครนเมื่อเริ่มต้นขึ้น ทางการของผู้มีอำนาจของรัสเซียก็ได้ประกาศบทลงโทษจำคุกสูงสุด สิบห้า ปีสำหรับการเผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับกองทัพรัสเซีย และก็พวกสื่อมวลชนฝ่ายค้าน ถ้าไม่ถูกสั่งแบนก็จะถูกบังคับให้ระงับการดำเนินกิจการเป็นการชั่วคราวในขณะช่องทีวีต่างๆพากันผลิตงานโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านยูเครนและต่อต้านตะวันตกออกมาเสนอสาธารณชน ทางนาตาเลีย ดิฮอโนวาหัวหน้านักวิจัยประจำสถาบันสังคมวิทยาแห่งบัณฑิตสภาทางวิทยาศาสตร์ของรัสเซีย ได้ชี้ว่าสมาชิกจำนวนมากของชนชั้นกลางรัสเซียไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกเขาต้องร่วมมีส่วนรับผิดชอบร่วมสำหรับในการกระทำต่างๆของปูตินในยูเครนด้วย ในเมื่อพวกเขานั้นไม่เคยออกเสียงเลิกปูตินเลย ในกระบวนการทำให้ชาวรัสเซียในฐานะที่เป็นชาติชาติหนึ่งได้กลายเป็นปีศาจร้ายขึ้นมาในยุโรป แม้มีแต่จะกลายเป็นการผลักดันพวกเขาให้หันมารวมตัวการสนับสนุนธงนำดิโฮโนวาบอกกับ เอ เอฟ พี ไว้ แล้วก็มีคนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนถูกจับกุมขังจากการออกมาประท้วงคัดค้านในรัสเซียภายหลังการสู้รบขัดแย้งครั้งนี้ได้เริ่มต้นขึ้น แต่การชุมนุมประท้วงเหล่านี้ก็สูญสลายหายไปอย่างรวดเร็ว ชาวรัสเซียจำนวนเป็นหมื่นๆคนส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบวิชาชีพที่มีการศึกษาสูงได้พากันเดินทางออกนอกประเทศเพื่อแสดงการประท้วงแต่พวกที่ยังอยู่กับรัสเซียกำลังปรับตัวให้เข้ากับความเป็นจริงใหม่ๆอันโหดเหี้ยมและจำนวนมากก็เห็นด้วยกับเรื่องเล่าของเครมลินที่ว่าฝ่ายตะวันตกกำลังทำสงครามแบบเบ็ดเสร็จในทุกๆด้านเพื่อเล่นงานชาวรัสเซียจนกระทั่งพวกเขาอาจจะคัดค้านการปฏิบัติการในยูเครนแต่ชนชั้นกลางเหล่านี้ก็รู้ในการปลุกเร้าให้เห็นด้วยกับการสนับสนุนปูตินในการต่อต้านคัดค้านฝ่ายตะวันตกแล้วก็ชี้ว่าราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนเหล่านี้เคยมองตัวเองว่ามีความใกล้ชิดกับชาวยุโรป อเล็กซานเดอร์ ดีโคนอฟ ซึ่งเป็นชาวมอสโกวัย สามสิบเจ็ด ได้บอกว่าเวลานี้โรคประสาทผวาดผวาต่อต้านรัสเซียกำลังแพร่ระบาดอยู่ในโลก และก็กล่าวต่อไปว่าชาวรัสเซียควรจะต้องสามัคคีกันเอาไว้ แล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่เวลาสำหรับมาทะเลาะโต้เถียงกันเขาบอกกับสื่อข่าว เอ เอฟ พี บอกว่าแม้แต่พวกเพื่อนร่วมงานของผมซึ่งเคยวิพากษ์วิจารณ์ทางการอย่างเปิดเผยเวลานี้ก็ยังส่งเสียงลดลงไปมาก ส่วนนักแสดงมารีนาเฮียโมชคินาได้เรียกร้องพวกอินฟลูเอนเซอร์ชาวรัสเซียทั้งหลายเอากระเป๋าถือชาแนลของพวกเขาออกมาตัดทำลายเพื่อแสดงการประท้วงการที่แบรนด์หรูแบรนด์นี้ได้ตัดสินใจยุติการขายสินค้าให้รัสเซียโดยเธอนั้นมีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนในทาง อินสตาแกรม ยังโพสต์ภาพที่ตัวเธอกำลังตัดกระเป๋า ถือชาแนลใบหนึ่งด้วยการด้วยกรรไกรตัดหญ้าเพื่อประท้วงในการเกลียดชังรัสเซีย โดยผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองแม็กซิม เซฟเซนโค ได้บอกด้วยว่าการทำลายวิถีการดำรงชีพของชาวรัสเซียที่นิยมตะวันตกเช่นนี้มันจึงกลายเป็นเหตุว่าฝ่ายตะวันตกกำลังทำให้ระบอบการปกครองของปูตินยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกพวกชนชั้นของรัสเซียรุ่นใหม่เหล่านี้ซึ่งส่วนตัวมีความคิดเสรีนิยมมากที่สุดของคนรัสเซียคือพวกเดียวเท่านั้นที่จะสามารถต่อต้านปูตินได้ทางนักวิเคราะห์การเมืองอีกคนหนึ่งจอร์จีโบฟได้แสดงความคิดเห็นในทำนองเดียวกันโดยได้บอกว่าสงครามทางเศรษฐกิจที่ฝ่ายตะวันตกได้ประกาศออกมาเพื่อเล่นงานชาวรัสเซียโดยไม่คำนึงว่าพวกเขาจะมีความเชื่อทางการเมืองอย่างไรนั้นกลายเป็นเครื่องปลุกเร้าพวกเขาให้สนับสนุนทางการมากยิ่งกว่าการโฆษณาชวนเชื่อทั้งหมดทั้งสิ้นของเครมลินในช่วงไม่กี่ปีผ่านมาเสียอีกและด้วยการปฏิเสธที่จะไม่ยอมแยกชาติออกจากผู้นำของชาตินั้นๆฝ่ายตะวันตกก็จะได้เห็นรัฐใหม่รัฐหนึ่งได้ผงาดขึ้นมาตรงบริเวณใกล้ๆกับพรมแดนของพวกเขาเป็นรัฐที่ต่อต้านตะวันตก